พี่เตยสวัสดีค่ะวันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Find Yourself นะคะวันนี้นำสาระอาหารสมองดีๆมาฝากกันเช่นเคยมาฟังกันค่ะ อยากได้สิ่งใดจงปรับคลื่นความถี่ให้สอดคล้องกับสิ่งนั้น ทุกสิ่งในจักรวาลนี้เป็นพลังงานไม่ว่าจะเป็นเงินความรักความสำเร็จหรือสุขภาพทุกอย่างมีคลื่นความถี่ของตัวเองและเราสามารถดึงดูดสิ่งที่ต้องการได้หากเราปรับตัวเองให้อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกับสิ่งนั้นมาดูกันว่า10วิธีที่จะช่วยให้คุณปรับคลื่นพลังงานของตัวเองให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการมีอะไรบ้าง 1. จงรู้สึกให้ได้ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น จักรวาลตอบสนองต่อความรู้สึกมากกว่าคำพูดของเราหากคุณอยากดึงดูดความมั่งคั่งคุณต้องรู้สึกมั่งคั่งก่อน ฝึกขอบคุณเงินที่คุณมีอยู่แล้วรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตประจำวัน แทนที่จะคิดว่าฉันไม่มีเงินพอให้พูดว่าฉันขอบคุณที่ฉันมีเงินใช้จ่ายอย่างอิสระ คนที่คิดแบบนี้มักจะพบว่ามีโอกาสทางการเงินเข้ามาโดยไม่คาดคิด 2. ปรับโฟกัสจากสิ่งที่ขาดไปเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว พลังงานของความขาดแคลนจะดึงดูดความขาดแคลนแต่พลังงานของความอุดมสมบูรณ์จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ หยุดโฟกัสที่ฉันไม่มีแล้วเริ่มโฟกัสที่ฉันกำลังได้รับ ฝึกขอบคุณทุกสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาในชีวิตแล้วสิ่งดีๆจะไหลมาเพิ่มขึ้น คนที่เปลี่ยนโฟกัสจากความขาดเป็นความอุดมสมบูรณ์มักจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างรวดเร็ว 3. ใช้คำพูดให้สอดคล้องกับพลังงานที่คุณต้องการ คำพูดมีพลังมหาศาลจงพูดราวกับว่าสิ่งที่คุณต้องการเป็นจริงแล้ว แทนที่จะพูดว่าฉันอยากมีเงินให้พูดว่าฉันขอบคุณที่เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย แทนที่จะพูดว่าฉันเหงาให้พูดว่าฉันขอบคุณที่ฉันมีความรักที่ดีเข้ามาในชีวิต คนที่ใช้คำพูดในเชิงบวกเป็นประจำจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่สอดคล้องกับสิ่งที่พวกเขาพูด 4. ปลดปล่อยความกลัวและความกังวล ความกลัวเป็นพลังงานที่สั่นสะเทือนต่ำและจะดึงดูดสถานการณ์ที่ไม่ดีเข้ามา ฝึกสังเกตตัวเองว่ากำลังอยู่ในความกลัวหรือความเชื่อมั่น ถ้าคุณกังวลเรื่องเงินให้ฝึกพูดว่าฉันเชื่อมั่นว่าจักรวาลจะจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ฉัน คนที่เลิกกังวลและเชื่อมั่นในกระบวนการของจักรวาลมักจะได้รับโอกาสทางการเงินที่คาดไม่ถึง 5. ลงมือทำให้สอดคล้องกับพลังงานที่คุณต้องการ แค่คิดและพูดไม่พอคุณต้องลงมือทำในแบบที่สะท้อนถึงพลังงานที่คุณอยากดึงดูด ถ้าคุณอยากเป็นคนมั่งคั่งให้เริ่มต้นจากการบริหารเงินเหมือนคนมั่งคั่ง ถ้าคุณอยากมีสุขภาพดีให้เริ่มดูแลร่างกายของตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ คนที่ลงมือทำไปพร้อมกับการปรับพลังงานของตัวเองจะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนที่สุด 6. เชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณต้องการเป็นไปได้ ความเชื่อเป็นตัวกำหนดทุกอย่างถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งที่ต้องการเป็นไปไม่ได้คุณจะไม่มีวันได้รับมัน หลีกเลี่ยงการคิดว่ามันยากเกินไปแล้วเริ่มคิดว่าฉันสามารถทำได้ มองหาตัวอย่างของคนที่เคยทำสำเร็จมาก่อนแล้วบอกตัวเองว่าถ้าพวกเขาทำได้ฉันก็ทำได้ คนที่มีความเชื่อมั่นสูงสุดมักจะเห็นสิ่งที่พวกเขาต้องการเกิดขึ้นเร็วขึ้น 7. ปรับสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับพลังงานของคุณ สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ส่งผลต่อพลังงานของคุณโดยตรง อยู่ใกล้คนที่มีพลังงานบวกและหลีกเลี่ยงคนที่ดูดพลังงานคุณ สร้างพื้นที่ที่ทำให้คุณรู้สึกอุดมสมบูรณ์เช่นการเก็บเงินให้เป็นระเบียบหรือการตกแต่งบ้านให้รู้สึกหรูหรา คนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะท้อนสิ่งที่พวกเขาต้องการมักจะได้รับสิ่งนั้นง่ายขึ้น 8. รักษาความถี่ของตัวเองให้สูงอยู่เสมอ จักรวาลตอบสนองต่อพลังงานที่เราส่งออกไปถ้าคุณอยากดึงดูดสิ่งดีๆคุณต้องรักษาความถี่ของตัวเองให้สูง ฝึกทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีเช่นฟังเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจหรือออกกำลังกาย หลีกเลี่ยงการเสพข่าวลบหรืออยู่กับคนที่ดึงพลังงานของคุณลง คนที่รักษาพลังงานของตัวเองให้สูงอย่างสม่ำเสมอจะพบว่าชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น 9. ฝึกปล่อยวางและไว้ใจจักรวาล บางครั้งเราไปยึดติดกับสิ่งที่ต้องการมากเกินไปจนกลายเป็นการขัดขวางการดึงดูด หยุดกังวลว่าเมื่อไหร่สิ่งที่ต้องการจะมาถึงแล้วปล่อยให้ทุกอย่างไหลไปตามธรรมชาติ เชื่อว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการกำลังเดินทางมาหาคุณ คนที่เรียนรู้ที่จะปล่อยวางและเชื่อมั่นจะพบว่าความต้องการของพวกเขาสำเร็จเร็วกว่าที่คิด 10. ลงมือทำจากความรู้สึกของความอุดมสมบูรณ์ แทนที่จะทำเพราะความกลัวหรือความขาดแคลนให้ทำเพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ ลงมือทำจากความรู้สึกมั่นใจไม่ใช่จากความกลัวว่าจะพลาด ตัดสินใจจากพลังงานของคนที่มีทุกอย่างที่ต้องการอยู่แล้ว คนที่ทำทุกอย่างจากพลังงานของความอุดมสมบูรณ์มักจะเห็นความสำเร็จอย่างรวดเร็ว จักรวาลตอบสนองต่อพลังงานของคุณเสมอถ้าคุณอยากได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจงปรับตัวเองให้อยู่ในความถี่ของสิ่งนั้นแล้วมันจะมาหาคุณอย่างง่ายดาย อย่าลืมกดติดตามช่อง Find Yourself เอาไว้นะคะ